คุณริวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีจ้าเร็ว มาเลย
เอาแล้วคุณริว
รู้สึกว่านี้โจทย์แต่ละโจทย์เนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ
หลากหลายเรื่องราวนะฮะ
อือฮึ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เราได้สัมภาษณ์ไปนะครับสรุปง่ายๆเลยแล้วกันนี่คือคุณแอนนะครับนี่คุณริว
นี่ครับ
นะฮะ
ขอทราบวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
วันที่9 มกราค่ะ
ปีนักษัตริย์ครับ
ปีมะเมียค่ะ
เกิดตอนกี่โมงครับ
ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับปัจจุบัน
456/87ค่ะ456
มีอีกไหมครับ
มีอีกหลังหนึ่ง 47/1206ค่ะ
เลขทะเบียนรถครับคันที่เกิดอุบัติเหตุ
2990ค่ะ
มีอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ ปัจจุบันอยู่หลังไหนครับ
ก็อยู่ศาลายา 47/1206
โอเค คำถาม ก่อนที่ไปถึงเรื่องราวทั้งหมดของเหตุการณ์นะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนเชื่อเรื่อง อดีตหรือเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกอะไรนะที่คนมักจะพูดถึงก็คือเรื่องของอดีตชาติ
อืม
นะครับอันนี้นิวขอเท้าความเพราะปกติผมก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นักแต่สำหรับตัวเขาเราต้องพูดนะครับคือบุคคลคนนี้เนี่ยเขามีบุญสัมพันธ์
อืม
นะครับกับ สัตว์เลื้อยคลานด้วยกันถ้าเราเรียกภาษาบ้านๆก็คือพญานาคหรืองู นะครับคือมีความบังเอิญมีความผูกพันร่วมกันเพราะฉะนั้นแน่นอนกล้าการันตีได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการดู หรือการช่วยคน ใช่หรือเปล่า
เป็นหมอดูไพ่ยิปซีอยู่ค่ะตอนนี้
เป็นหมอดูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บังเกิดขึ้นนะครับในตัวของเขาก็คือว่าถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเขามีคู่เวรคู่กรรมกันมานะครับจึงมีสัตว์บางชนิดเนี่ยที่มาตัดหน้าหรือทำให้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นนี่คือในเรื่องของอดีตชาตินะครับแน่นอนคือเขามีลักษณะคล้ายๆก็คือผูกพันกับงูหรือพญานาคมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาไปอยู่ในตำแหน่งของสถานที่ทำพิธีใดก็แล้วแต่พฤติกรรมอาการที่ออกมาก็จะหวีดร้อง เหมือนงู นะครับเหมือนพญานาคนะครับอย่างบางคนที่ริวเคยเห็นเนี่ยก็จะมีอาการลำมืออย่างเงี้ยครับ
เหมือนงู
ใช่ก็คือเป็นตัวแทนนะครับก็จะหวีดจะร้องบางคนก็จะพนมแล้วก็เลื้อยที่พื้นก็มีนะครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ก็คือที่ตัวเขาเพราะว่าบ้านเนี่ยตกคำว่ามีพญานาคอยู่ เพราะนั้นยังไงก็คือขึ้นตรงกับเขานั่นเองครับ
อืม
ต้องถามว่าเขาเคยไปสักอะไรมาไหม
ก็สักค่ะ
สักอะไรครับ
สักพญานาค
อ้าว
ขอดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอดูหน่อยครับ
อยู่ด้านนี้
ด้านไหนครับ
อ๋อ
ด้านนี้ค่ะ
ตรงสะโพกพอดีใช่ไหมฮะ
ตรงใช่ตรงด้านนี้
ขออนุญาตนะฮะ
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยเป็นตำแหน่งที่งูตัวที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกับเขาที่โดนทับอ่ะก็คือมีผลกับตัวเขาเหมือน
ไม่รู้เห็นแล้ว
ขออนุญาตนะฮะ
กัน
เหรอฮะ
เนี่ย
โอ้โห
ผมถามไปถึงว่าตอนที่ไปสักพญานาคเนี่ยฮะอัน
ใหญ่มาก
ไม่ฮะอย่าง
นี้คือเราชอบ
ขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะ
ผมกล้าการันตีว่านี่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งเดียว
เหรอ ไม่คือพี่อยากรู้ว่าคือชอบอยู่แล้วหรือเปล่าชอบพญานาคชอบงูอยู่แล้วป่ะฮะ
โอ้โห
ไม่รู้นึกยังไงถึงไปสักก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอเอ้า
ไม่คุณริวแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วสรุปแล้วว่าสิ่งที่คุณแอนเนี่ยเป็นเนี่ยนะครับ คือโอเคมีความสัมพันธ์กับงูในอดีตชาติแล้วก็มาถึงชาติปัจจุบันเนี่ยยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่คุณแอนเป็นเนี่ยสรุปแล้วมันเกิดมาจากการที่เขาเนี่ยไปทับงู หรือว่าสิ่งที่เขาเป็นมาจากอดีตชาติเนี่ยจะทำให้เขาต้องมาผูกพันกับงูในชาตินี้และทำให้เขาเป็นลักษณะแบบนี้
ต้องอย่างนี้ครับเป็นความผูกพันจากอดีตชาติ
อือฮึ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยคือถึงชีวิตของเขา
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่างูที่มาเนี่ยคือเป็นคนที่มีกรรมมีบุญร่วมกับเขามาเพราะนั้นจึงยอมสละชีวิตเพื่อที่จะให้เขาอยู่ต่อ
ฮะ แสดงว่าไม่รู้แหละว่าชาตินี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องผูกพันและเกี่ยวข้องกับงูเพราะมันลิงก์มาจากชาติที่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องนั่นคือผลถ้าเป็นความเชื่อในเรื่องของผลกรรมนะครับเพราะฉะนั้นงูตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคู่รักเดิมหรือเป็นคนเดิมที่เหมือนกับมาปกป้องเขาอีกทีหนึ่งไม่นั้นคืออุบัติเหตุแน่นอนริวก้าบอกได้เลยว่าไม่ได้เกิดครั้งเดียว
ถูกไหมฮะ ครับอืม อืม
มีสิทธิ์ถึงชีวิตทั้ง2ครั้งหรือ3ครั้งที่เขาเจอ
แสดงว่างูที่มาเนี่ยมาช่วย
เพราะฉะนั้นที่ต้องการให้เขาอยู่เนี่ยเพราะว่ากุศลที่เขาช่วยคนอยู่ทุกวันนี้
ครับแต่ยังไงคุณแอนก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ต้องเป็นแบบนี้ทับงูหรือไม่ทับงูก็จะต้องมีอุบัติเหตุอย่างนี้
เพื่อ ใช่ครับผมเพราะเป็นแรงกรรมที่เขาต้องเจอแต่อย่างน้อยก็คือให้มีชีวิตอยู่เพื่อทำดี
ครับ
อืม
เป็นการเหมือนกับว่าชดใช้ซึ่งกันและกันแต่ตัวของเขาจริงๆเขาก็มีบุญกับพญานาคมีบุญกับงูอยู่แล้วเขาถึงสื่อด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ในอากัปถ้าเกิดเขาไปร่วมพวกพิธีกรรมอะไรต่างๆเขาก็จะมีอาการเหล่านี้ขึ้นมา
อืม อืม
นะครับมัน
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับที่เขาไปทับงูแล้วก็วิญญาณงูตัวนั้นเนี่ยมาอาฆาตเขาทำให้เขามีอาการไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับคือมนุษย์เราถ้าทำโดยคือการขับรถแล้วมันหักหลบไม่ทันคุณก็ต้องเลือกระหว่างชีวิตตัวเองกับที่จะไม่ทับ
อืม อืม ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองด้วยหลักของเหตุผลว่า สุดท้ายแล้วการที่เขาหลบหรือการที่เขาทับจะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เป็นการจงใจในการฆ่าตรงนี้ยังไม่ถือว่าเป็นแรงกรรมใหญ่
ครับ
เท่ากับการที่เราเจตนาเหยียบแล้วทับแล้วหักคอเขาเลยอันนี้คือแรงจดจำหรือสายตาที่มองต่อกันเนี่ยอันนี้คือแรงกรรม
อืมอืม อืม
ต้องส่งผลให้เขาเป็นแบบนี้แต่การที่เขายังดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็ผันชีวิตตัวเองผมไม่แน่ใจคุณเคยทำอาชีพอื่นมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆหลังจากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเขาถึงต้องผันชีวิตตัวเองเข้าสู่วงการที่มานั่งทำอะไรแบบนี้เพื่อช่วยคนเหมือนกัน
แต่ก่อนคุณแอนทำอะไรฮะ
ทำบริษัทญี่ปุ่นค่ะอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
แล้วก็พอประสบอุบัติเหตุปั๊บ
พอ เขาก็หักเงินเดือนเราเยอะอะค่ะหนูก็เลยทนอยู่ประมาณอีกสัก 2-3 ปีก็เลยต้องออก
หักเงินเดือนนี้เพราะว่าเราไม่สามารถทำงานให้เขาได้เหมือนเดิม
ไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมหักเกือบครึ่งหนึ่งอะค่ะก็
แล้วเราก็ออกแล้วก็มาเป็นหมอดูไพ่ยิปซี
ต้องออก ใช่
แต่สิ่งที่อยากจะเตือนนะครับ
ค่ะ
การที่เราได้มีโอกาสมาช่วยคนหรือมาได้ทำหน้าที่ในการดูดวงชะตาคนหรือช่วยเหลือคนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดต้องนำพาเขาไปในทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะทุกครั้งที่เราดูใครก็แล้วแต่วิบากกรรมของเขาเหล่านั้นเนี่ยเราต้องเป็นคนรับคุณจึงต้องมีอาการปวดหลังอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นทำบุญให้มากโดยเฉพาะการไหว้ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในสถานที่ของคุณอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญและจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับ
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งคุณริวนะครับแล้วก็คุณแอนที่มาพูดคุยกับเรานะขอให้อาการไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่ด้านจิตใจด้านร่างกายเนี่ยนะครับดีขึ้นดีขึ้นแล้วกันนะฮะคุณแอนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณแอน
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับคุณริว
ขอบคุณครับคุณริว
เดี๋ยวกลับมานะฮะช่วงหน้าครับ
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปี้ไอ
มาถึงช่วงสุดท้ายในรายการนะฮะเช่นเคยครับวันนี้คุณตั๊กครับเป็นไงฮะคาถา มีอะไรจะแนะนำไหมครับ
คาถาในวันนี้นะครับ คาถานี้มีชื่อว่าคาถาพญาเงินพญาทองครับผม
ก็ดีสิ เรื่องเงินเรื่องทอง
บอกเลยว่ารวยอย่างเดียวครับผม
จริงป่ะ
3 วันที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมผมไปท่องคาถานี้ ยืนท่องอยู่ฮะท่องไปท่องมาท่องเสร็จครับผม ผมก้มลงไปฮะ เงินเต็มขันเลยครับผม
ว้าจริงเหรอ
โอ้ ได้ผลเลยเหรอ
ได้ผลเลยฮะ
จริงป่ะ
ขันเงินครับ ของขอทานฮะ ผมไปขโมยเข้ามาเลยครับผม
อะไรโอ้คุณตา มันอะไรอ่ะมันท่องหมายความว่า
ไม่ได้ว่ะ
คุณไปขโมยขันเงินอะไรของคุณน่ะ
นี่ผมกำลังตามคุณอยู่เนี่ย
อะไรของคุณน่ะ
คุณเล่นอะไรวะ
พูดอะไรของคุณ
เนี่ยคุณมาหักหน้าผมอีกแล้วเนี่ย คุณต้องส่งเสริมน้องดิเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ขันเงินขอทานเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะน้อง
อันนี้เนี่ยของจริงฮะเอาไว้ท่องเพื่อเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับทำมาค้าขึ้นเงินทองจะได้ไหลมาเทมานะฮะเดี๋ยวไปชมครับจากฝ่ายพิธีกรรมรายการครับ
ครับ
มหานิโค ธนามะอิธานิเอหิทนังสิริโภคานะมาสโยอิทธิฤทธิชัยยะชัยยังลาภะลาพังสิทธิธัมมังประสิทธิเม
ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะฮะรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ครับ
บะหมี่กึ่งเสื้อรูปไวๆครับ
มิตซูบิชิไทรทันครับ
แล้วก็เสื้อผ้านะครับจาก Top Notch London Brown ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากวิกทีรัตน์และเครื่องประดับจากอิโลฮิมค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณน้องโบด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเรา2 สัปดาห์เลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับมาอีกนะคราวหน้านะ
ขอบคุณมากโบขอบคุณมาก
ค่ะยินดี
สนุกไหม
ขอบคุณนะครับน้องโบ
เรียกหนูมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้เลยฮะได้แต่คราวหน้าต้องมาล่าท้าผีแล้วนะ
ไอ้ตุ๋ย
<laughs> จื๋อด้วย
ได้
น่ารักจังเลย
อย่าลืมติดตามนะฮะสำหรับรายการคนอวดผีนะครับทุกวันพุธแบบนี้ดึกๆแบบนี้นะฮะเรื่องของวิญญาณความน่ากลัวนะฮะเรา3คนเนี่ยจะหามาให้ชมกันทั่วทุกมุมโลกเลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ